สวัสดีค่ะเข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังทอดนะคะ วันนี้จะทำเป็นไส้มันม่วงค่ะ เคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งเป็นไส้ถั่วแดงเนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะเริ่มต้นเรามาทำไส้กันก่อนนะคะ เราใช้มันม่วง 400 กรัมค่ะ วันนี้เอใช้เป็นมันม่วงเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นมันม่วงของไทยก็ได้ค่ะ เราก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำไปล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นแว่นๆตามภาพเลย แล้วนำไปนึ่งให้สุกค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็ลองเทสสุกดูนะคะ จิ้มดูให้เขานิ่มๆก็สุกแล้วล่ะค่ะค่ะ หลังจากที่สุกดีแล้วเราปิดแก๊สนะคะ แล้วก็นำเขาลงมาบดให้ละเอียดค่ะ เราใช้ช้อนส้อมแบบนี้บดก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีเครื่องบดจะใส่เครื่องปั่นก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็บดให้เขาละเอียดตามภาพเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปกวนกันค่ะ เรานำเขามาใส่กระทะเลยค่ะค่ะ เมื่อใส่กระทะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 150 กรัมค่ะ เกลือเศษ 1/4 ช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า 60 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำมันพืช 50 กรัม จะเป็นน้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าวได้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเรานำขึ้นตั้งไฟกวนค่ะ กวนด้วยไฟอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนมันม่วงเขาแห้งค่ะค่ะ จะสังเกตว่ากวนไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเริ่มแห้งขึ้นแล้วนะคะ ระหว่างที่กวนเนี่ยใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆเลยเนาะค่ะ แล้วก็ระหว่างกวนเนี่ยเราก็คนไปตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้นะ ค่ะ พอแห้งได้ตามที่ต้องการแล้วเราปิดไฟค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาปั้นเป็นลูกกลมๆกันค่ะ อันนี้ก็ถาดนะคะ เรากุด้วยพลาสติกแรปเนาะ แล้วก็น้ำมันสำหรับทามือค่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปชั่งกันก่อนค่ะ ไส้ของเราจะชั่งชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นละ 25 กรัมค่ะ ค่ะ เราก็ชั่งจนหมดเลยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับความหวานของไส้นะคะ เพื่อนๆชิมมันม่วงก่อนนะ ถ้าเขาหวานอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อได้ทั้งหมด 12 ชิ้นตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็นำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ ใช้น้ำมันทามือนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันม่วงเขาจะติดมือค่อนข้างจะง่ายเนาะ ค่ะ เราก็ปั้นเป็นก้อนกลมจนเสร็จเลยค่ะ เราใช้ทั้งหมด 12 ชิ้นค่ะ ส่วนที่เหลือเราสามารถนำไปทำไส้ขนมปังหรือว่าเป็นไส้ขนมอื่นๆก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำแช่ตู้เย็นค่ะค่ะ แล้วเราก็มาทำในส่วนของขนมปังนะคะ เราใช้นมสดอุ่น 110 มิลลิลิตรใส่ลงในถ้วยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 50 กรัมค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ เบอร์อะไรก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ เราตีให้เข้ากันค่ะ ตีให้ไข่แตกค่ะ ค่ะ เมื่อไข่แตกดีแล้วเราใส่ยีสต์ลงไป 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วพักไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของของแห้งนะคะ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 80 กรัมค่ะ แป้งขนมปังอีก 180 กรัมค่ะ วันนี้เราใช้ 2 แป้งเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนให้เข้ากันดีแล้วเราทำหลุมตรงกลางไว้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ของเหลวลงไปค่ะ เราปาดน้ำตาลทรายลงไปให้หมดนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตะล่อมคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไป 40 กรัมค่ะ แล้วก็คนต่อให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็คนจนกว่าจะไม่สามารถใช้พายซิลิโคนคนได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นใช้มือนวดค่ะ ระหว่างที่เราใช้มือนวดเนี่ย เราจะนวดอยู่ที่ประมาณ 5 นาทีนะคะ ใครจะนวดนานกว่านี้ก็ได้ จะใช้เครื่องนวดก็ได้ค่ะ ค่ะ นวดไปสักพักหนึ่งนะคะ จะสังเกตว่าแป้งเขาเริ่มเนียนขึ้นนะคะ ค่ะ พอใกล้ครบเวลานะคะ เราจะใช้วิธีการหยิบแป้งขึ้นมาแล้วจับเขาตีลงในชามแบบนี้ค่ะ เพื่อให้แป้งเขาเนียนขึ้นค่ะ ค่ะ หลังจากที่ครบเวลาแล้วนะคะ เราทาด้วยน้ำมันพืชค่ะนิดหน่อย ทาเพื่อว่าไม่ให้โดเขาแห้งนะคะ เวลาที่เราพักแป้งเนาะ ค่ะ เราก็ทาให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราคลุมด้วยพลาสติกแรปค่ะ แล้วก็คลุมด้วยผ้า และพักไว้ประมาณ 50 นาทีให้โดเขาขึ้นฟูเป็น 2-3 เท่าเลยค่ะ อันนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ 50 นาทีแล้ว หลังจากนั้นเราเปิดพลาสติกแรปออกค่ะ ค่ะ แล้วเราก็กดไล่ลมนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เมื่อไล่ลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จับเขาวางที่พื้นโต๊ะได้เลยค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ทำงานได้สะดวกมากขึ้นเนาะ เราก็คลึงให้ตัวโดเขาเนียนนิดนึงค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราตัดแบ่งครึ่งนะคะ ทำงานทีละครึ่งจะได้ง่ายเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ค่ะ โด 1 ก้อนนะคะ เราจะตัดเป็นชิ้นเล็ก 12 ชิ้นเนี่ย ได้ไซส์อยู่ที่ 41 กรัมค่ะ ค่ะ เมื่อตัดเป็นชิ้นเล็กเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาคลึงกลมค่ะ คลึงให้ครบทุกก้อนเลยค่ะ ค่ะ เมื่อคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้คลึงแป้งแบบนี้ค่ะ กดลงไปให้โดของเขานะคะ มีลักษณะแบนๆตามภาพเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้นำไส้มาใส่ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็หยิบเขาขึ้นนะคะ แล้วก็นำไส้มันม่วงที่เราปั้นเอาไว้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เนาะ เอามาใส่นะคะ ตามภาพเลยค่ะ แล้วก็เอาโดปิดนะคะ ตามภาพเลย ปิดให้มิดเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คลึงกลมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อคลึงกลมได้ที่แล้วเราก็ใช้มือกดให้เขาแบนๆตามภาพค่ะ ค่ะ เราก็จัดทรงเขานิดนึงนะคะ ให้เขาเป็นทรงกลมๆเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเขาพักบนถาดค่ะ ค่ะ เราก็ทำแบบเดิมค่ะ ทำจนเสร็จเลยค่ะ จนครบทุกชิ้นเลย ค่ะ ก็คลึงแป้งนะคะ เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาใส่ไส้ค่ะ แล้วก็ปิดให้สนิทนะคะ ค่ะ ทำตามภาพเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเพื่อเพิ่มความน่ากินนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยงาด้านบนค่ะ เราก็ใช้ทั้งงาดำงาขาวเลยนะคะ อันนี้เป็นงาที่ยังไม่ได้คั่วเนาะ ค่ะ ก่อนที่เราจะโรยเราจะใช้น้ำเปล่านะคะ แต้มที่ตัวขนมของเราสักนิดนึงค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราโรยงาเนี่ยจะได้ติดไปที่ตัวขนมได้ง่ายเนาะ ไม่หลุดร่อนออกมาเวลาที่เราทอดนะคะ ค่ะ เราก็ทำตามภาพเลยค่ะ ตักงานะคะ แล้วก็ใช้ช้อนกดลงไปแบบนี้ค่ะ ค่ะ เราก็ทำจนเสร็จเลยค่ะ ค่ะในส่วนของขั้นตอนการทอดนะคะ เรานำกระทะนะคะ ตั้งไฟอ่อนค่ะ แล้วก็นำขนมของเราวางลงบนกระทะเลยค่ะ ค่ะสำหรับกระทะนะคะ แนะนำเป็นกระทะเทฟลอนเนาะ เวลาทอดเขาจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนเขาเหลืองเลยค่ะ อันนี้เราสามารถเปิดดูได้เรื่อยๆนะคะ ค่ะ จนเขาสีเหลืองนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็กลับด้านค่ะ ค่ะ เราก็ทอดอีกด้านหนึ่งให้เขาเหลืองเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนเหมือนกันนะคะ ค่ะต่อข้างเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ 7-8 นาทีนะคะ อันนี้แล้วแต่เตาเนาะ แล้วแต่ความร้อนของเตาค่ะ แล้วก็แล้วแต่กระทะของเราที่เราใช้ด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อกลับด้านแล้วเราก็ปิดฝาค่ะ ทอดต่อนะคะ จนกว่าจะสุกเลยค่ะ ค่ะ นี่ตัวขนมเขาสุกแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ด้านข้างเขาเนี่ยกรอบนะคะ ก็ทำตามภาพเลยค่ะ ทอดด้านข้างด้วยเนาะ ค่ะ หลังจากสุกแล้วก็จะได้หน้าตาตามภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ ขนมปังทอดแบบนี้กินร้อนๆจะอร่อยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูขนมปังทอดไส้ถั่วแดงนะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทำกินหรือว่าทำขายได้เลยค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากด้วย ตัวไส้สามารถทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ